Hello guys, what's up dude? โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนครับ คือวันนี้ไอกี้มันก็ไม่ได้มาด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ ID ของผมนะฮะอันนี้เป็น ID น้อง FC ของผมเองนะ <laughs> ทุกคนก็อาจจะคิดถึงไอกี้นะฮะไอกี้มันเป็นโรคชักกระตุกมันไปรักษาตัวอยู่นะฮะทุกคน โอเคฮะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือวันนี้นะครับผมจะมาพาไปบอกจุดเกิดโหมดใหม่นะฮะทุกคนโหมดอันนี้มันก็เป็นโหมดที่ผู้พัฒนาเกมนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากโกคูร่าง Ultra Instinct หรือว่าอัตตนิยมนะฮะ นี่เลยนะฮะมีโอกาสออกอยู่ที่ 1/120 เลยนะโอ้โห แต่ละอันนะที่อัปเดตเข้ามาแต่หลังๆเนี่ย120บ้าง200บ้าง1โอ้โหหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะฮะกล่าวไม่ให้สุ่มกันเลยแล้วก็ไม่แก้หากันเลยอะ โอเคฮะจุดเกิดนี่แบบว่า easy มากๆเลยนะฮะทุกคน easy อ่ะผมบอกเลยให้ทุกคนนะครับวิ่งไปหลังหมู่บ้านนะ คือทำยังไงก็ได้นะฮะวิ่งไปที่ทำการโฮคาเงะให้ได้นะฮะทุกคน คือว่าถ้าทุกคนมีโหมดบินอ่ะ ผมแนะนำนะให้ใช้โหมดบินไปนะเดี๋ยวนะ ผมหาอะไรที่มันบินได้แป๊บหนึ่งผมลืมเซตไว้นะฮะผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย10 หางก็ได้นะ เร็วหน่อยนะแต่ว่ามันจะกิน stamina นะฮะ ปุ๊บบินขึ้นไปเลยนะฮะปุ๊บ ก็คือว่ามันจะอยู่หลังหมู่บ้านนะฮะที่ทำการของโฮคาเงะนี่ทุกคนเห็นปะครับ คือเริ่มจากประตูบ้านไหนก็ได้นะวิ่งเข้ามาใช่ไหมวิ่งเข้ามาปุ๊บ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  คือตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะยังไงก็เจอทุกคนจริงๆนะ <laughs> มันก็จะเกิดอยู่บนหลังคานี่เลยนะฮะง่ายๆแค่นี้เลยนะทุกคนนี่แถวๆนี้แหละ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูรีวิวกันนะฮะโกคู Ultra Instinct ก็เริ่มบ้าแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอเคฮะ ตีเพนจนหลอนนะทุกคนคือคิดว่าอัปเดตมาเพนจะหายเพนมันยังอยู่อีกนะ <laughs> มันตามหลอกหลอนทุกคนอีกนานเลยแหละจริงๆ เปิดโหมดไปเลยนะฮะ นี่ทุกคนเปิดโหมดมาแล้วฮะโอ้ทุกคนดูดิตอนกลางคืนแสงโคตรสวยอะ แล้วก็จากผมของผมนะครับที่มันเป็นสีดำใช่ไหมมันเปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยนะฮะทุกคนดูดินี่แล้วมันก็จะเป็นออร่านะครับน้ำเงินอมม่วงนะใช่เฮ้ยโคตรสวยแต่ว่ามันกินค่า MD มากเลยทุกคน MD จะหมดแล้วอะโอเคอธิบายเรื่องโหมดกันเลยดีกว่านะฮะโอเคฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะขอรีวิว stat กันก่อนเลยดีกว่านะ stat นะฮะจะบวกจักระอยู่ที่ 2,300 นิน 2,400 หมัด 1,500 แล้วก็เลือด 2,300 นะฮะ แล้วก็มาดู กันการตีธรรมดากันนะครับ ตีธรรมดา ปรับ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 ตีธรรมดาจากการทดลองจากกับท่อนไม้แล้วนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะทุกคน ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ใช่ แล้วก็คลิกขวา Q ครับ คลิกขวา Q ก็ไม่มีอะไรนะฮะทุกคน แล้วท่ากันก็ปกตินะฮะ แล้วก็ท่าหลบครับ ท่าหลบก็เป็นการ warp ทั่วไปนะฮะ แล้วลองท่าบินดูบ้าง เฮ้ยทุกคนครับบินได้ครับ เฮ้ยบินได้แต่ว่ามันจะกินค่า stamina หลอดสีส้มๆนะฮะทุกคน นี่โคตรเท่โคตรเท่ เอาไว้บินตอนคืนนี่ยังเท่เลยนะฮะ โอ้โห แล้วก็บินเร็วด้วยนะฮะทุกคน บินเร็วด้วยนะ เฮ้ยดีอะเนี่ย แล้วลองวิ่งบนพื้นครับเร็วหรือเปล่า วิ่งบนพื้นนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ ใช่ ช้าก็ไม่เชิงว่าช้าหรอก แต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วอะกลางๆนะฮะ เดี๋ยว กระโดดดู อ๋อ กระโดดก็ปกตินะฮะ แต่ว่ามันจะกลายเป็นบินเลยนะ โอเคครับ จากสิ่งที่คนรอคอยกันนะ กด skill นะฮะ skill Z นะครับ จะเป็นการยิงพลังขึ้นเต่านะฮะ คาเมคาเมห้า ประมาณนั้น ทุกคนดูครับ นี่เป็นไงดูท่าดูท่า โอ้โหโคตรเฟี้ยว โอ้โห โคตรเท่ แต่ว่า skill มัน cooldown นานนะฮะ เอาไว้เล่นเท่ๆได้นะ ไม่เหมาะกับแบบเอามาเล่นจริงๆอ่ะ เอาไปแบบว่า เอาไปอวดเพื่อน หรือว่าไปเดินเซิร์ฟธรรมดาก็ได้อยู่นะฮะ <laughs> ใช่ แต่ว่ามันก็ตีเร็วนะฮะทุกคน มันตีเร็วอยู่ นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมใช้ skill ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพราะว่า skill มันแป๊บเดียวเองอะ เดี๋ยวทุกคนสังเกตตอนท่ามันชาร์จนะ มันเท่มากเลย มันเอียงตัวชาร์จด้วยนะฮะ ดูครับ นี่ดู แล้วยิงพลังขึ้นเต่า โอ้โห โคตรเฟี้ยว เฮ้ยเท่แล้วเนี่ยทุกคน โคตรเท่เลย ผมก็เปลี่ยนด้วยนะ แต่ที่ผมชอบที่สุดเลยก็น่าจะเป็นออร่ามันนะฮะ ในยี่ออร่านี่แบบว่าโคตรสุดยอดอะสวยจัดเลย ออร่านี่สวยจัดเลยฮะ โคตรสวยเลยนี่ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวดูกันอีกหน่อย <laughs> นี่การกลางอากาศก็ได้นะฮะ กดป้องกันกลางอากาศก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค มา skill พร้อมละ คามีคามีห้า ย่าตูมทำ damage 10,081นะฮะ 10,081ก็ถือว่าได้ไหมก็ได้แหละ <laughs> แต่เอาจริงๆอะไม่แนะนำเอาไปทำอะไรเลยนะ เอาไว้เปิดเท่ๆได้อย่างเดียวนะฮะทุกคน ผมแนะนำแค่นั้นจริงๆนะ และในท้ายนี้นะคะผมก็มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนคือว่าในเรื่องของ เขามันมีชื่อว่าอะไรอะของใหม่นะฮะที่ว่า มันเป็นเนตร limited สีแดงอะคือ ผมเห็นเขาบอกว่ามันยังสุ่มไม่ได้นี่คือหมายถึงยังไงครับ คือว่ามันนับเวลาให้เราสุ่มแล้ว หรือว่ามันกำลังเขาดาวจะให้เราสุ่ม คือผมไม่มั่นใจในข้อมูลอะใครที่รู้ข้อมูลจริงๆนะฮะ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ใต้คอมเมนต์นี้นะฮะ เพราะว่า คือตอนเนี้ยผมยังไม่เห็นใครที่สุ่มได้เลยนะ หายังไงก็หาไม่เจอนะฮะ คนที่สุ่มได้อะหรืออาจจะมีคนที่สุ่มได้แล้วก็อย่าลืมส่งมาให้ผมรีวิวกันด้วยนะฮะ ใช่ทุกคนผมก็ไม่มั่นใจจริงๆนะว่า อันเนี้ยคือเขาดาวจะให้เราสุ่มหรือว่าเขาดาวกำลังจะหมดเวลา <laughs> ใครรู้ก็ตามนั้นนะฮะ อย่าลืมบอกข้อมูลผมแล้วก็ใครที่มีก็ส่งมาให้ผมรีวิวนะฮะ โอเคฮะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ